สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ติดตามช่างเบิร์ดอยู่ใน YouTube นะครับ หรือว่าติดตามกันใน Facebook นะครับ วันนี้ช่างเบิร์ดก็มีมีดมารีวิวกันอีกหนึ่งเล่มนะครับ มีดเล่มนี้ก็ส่งไปที่พัทลุงนะครับ ไปใช้ที่โน่นเลยนะครับ มาพร้อมกับ ซอง PE นะครับเล่มนี้นะครับ แล้วก็มีคลิปล็อกอยู่ให้ข้างหลังนะครับ ข้างในก็เป็นงานนะครับแรมโบ้นะครับ หรือว่าคัตติ้งนะครับใน นะครับ เล่มนี้นะครับสันหนาๆไปเลยนะครับ ทิ้งผิวไฟนะครับ แล้วก็เปิดคมให้นะครับ ข้อมูลเฉพาะก็ สันกกก็หนาประมาณ 8 มิลนะครับไล่เรียวปลายนะครับ ใบนี่ 11 นิ้วนะครับ กว้างก็สุดก็ประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะครับเล่มนี้ ด้าม6นะครับ ประกบด้วย ไม้พยุงนะครับ ซ้ายขวาเลยนะครับ แล้วก็มีฝังหมุดอลูมิเนียมอยู่ 3 จุดนะครับ แล้วก็หมุด ทองแดงร้อยหูเชือกข้างบนอยู่ 1 จุดนะครับ แล้วก็มีหมุดโมเสสอยู่ตรงกลาง 1 จุดนะครับ เรียบร้อยนะครับเล่มนี้นะครับ ก็ไลน์หายหมดเลยนะครับใครที่ add ไลน์แล้วนะครับ ไม่เจอผมนะครับ add มาใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ เพื่อนในไลน์หายหมดเลยนะครับ add มานะครับ เบอร์เดิมนะครับ 080 135 4582 นะครับ วัสดุวันนี้ก็เป็นเหล็กแหนบนะครับนี่ตีร้อนนะครับ งานผิวไฟ นะครับ มาดูความคมครับ ไม่ได้รีวิวนานนะครับ ประมาณนี้ครับ หวานเจี๊ยบครับผม หวานเจี๊ยบเลยนะครับเล่มนี้นะครับ ส่งไปพัทลุงนะครับ งานพี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาไปจัดส่งให้นะครับ คมหวานมากนะครับ ฟันไม้ดูนะครับ test ฟันไม้ก่อนนะครับ ไม่ได้ test นานแล้วครับ นี่เลยนะครับ ไม้ท่อนใหญ่ๆไปเลยนะครับ เราว่าจะกินไม้ดีไหมนะครับมีดน้ำหนักดีนะครับ โอ้โหครับโอ้โห สามทีนะครับ สามทีสี่ทีก็ขาดนะครับ เพราะว่าเป็นมีดเล่มใหญ่นะครับ ดู กินไม้ดีมากครับ การกินไม้นี่ไม่อ่านเลยครับ สุดยอดเลยครับ กินไม้ดีครับนี่ นะครับ กินไม้ดีฟันโซ่สองสามทีโซ่ซ่าโซ่ซ่าเลยครับ นะครับมาดูความคมว่ายังอยู่ไหมนะครับ อย่างนี้ก็ ผมไปใต้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ คมนะครับ นี่หวานเหมือนเดิมครับผม ชอบกดไลค์มีใจก็กดแชร์นะครับ กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างบ้านๆนะครับได้ทำคลิปให้เพื่อนได้รับชมนะครับ อย่าลืม add ไลน์มานะครับ add ไลน์มานะครับ สวยงามนะครับเล่มนี้นะครับแรมโบ้หรือว่าคัตติ้งนะครับ นี่นะครับ พร้อมกับซอง PE นะครับกิฟล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่ เรียบร้อยเลยนี่ ประมาณนี้นะครับนี่สวยๆไปเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ